ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามาสวดมนต์แล้วค่ะพี่น้องบันทึกบุญบันทึกบุญ วันนี้ก็จะสวด คาถา ป้องกันภัย10 ทิศนะคะ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้อง บูชาพระก่อนนะคะ แล้วก็บูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลห้า เสร็จแล้วเราถึงจะท่องคาถานะธรรมาเราต้อง สมาทานศีลอีกนะคะ พี่น้องเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอธิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลัคนาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลัคนาทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลัคนาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌัปปัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อันนี้เราก็จะสวดเลยนะคะ บุรพาลสมิงพระพุทธคุณังบุรพาลสมิงพระธรรมเมตังบุรพาลสมิงพระสังฆานังทุกขะโลคาปยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังพวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อาคเนยรัสมิงพระพุทธคุณังอาคเนยรัสมิงพระธรรมเมตังอาคเนยรัสมิงพระสังฆานัง ทุกขาโลคาพายังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพข้อเสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ ทักษิณรัสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรัสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรัสมิงพระสังฆานังทุกขาโลคาพายังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพข้อเสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุหรลีรัสมิงพระพุทธคุณังหรลีรัสมิงพระธรรมเมตังหรลีรัสมิงพระสังฆานังทุกขาโลคาพายังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพข้อเสนียดจันไรวิวันชัยเย สัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ ปัจจิมรัสมิงพระพุทธคุณังปัจจิมรัสมิงพระธรรมเมตังปัจจิมรัสมิงพระสังฆานัง ทุกขาโลคาพายังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพข้อเสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ พายัพรัสมิงพระพุทธคุณังพายัพรัสมิงพระธรรมเมตังพายัพรัสมิงพระสังฆานังทุกขโลคาพายังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพข้อเสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ อุดรรัสมิงพระพุทธคุณังอุดรรัสมิงพระธรรมเมตังอุดรรัสมิงพระสังฆานังทุกขาโลคาพายังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพข้อเสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ อีสานรัสมิงพระพุทธคุณังอีสานรัสมิงพระธรรมเมตังอีสานรัสมิงพระสังฆานังทุกขาโลคาปายังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพข้อเสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อากาศรัสมิงพระพุทธคุณังอากาศรัสมิงพระธรรมเมตังอากาศรัสมิงพระสังฆานังทุกขาโลคาปายังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพข้อเสนียดจันไรวิวันชัยเย สัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ ปัทวีรัสมิงพระพุทธคุณังปัทวีรัสมิงพระธรรมเมตังปัทวีรัสมิงพระสังฆานังทุกขาโรคาพยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพข้อเสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุ อรหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิตุโคโหมิปราศจากความทุกข์นเวโรโหมิปราศจากเวรอัพยาปชาโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอนิโคโหมิปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตตนังปริหารามิมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด จะเปสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดขอบคุณค่ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่แวะมาให้กำลังใจนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสดชื่นสว่างร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จทุกประการคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะเงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ